การที่เราไม่ไปศาลเนาะมันก็จะเป็นผลเสียกับเราก็คือแบบที่ดาวบอกนั่นแหละคราวนี้พอคุณได้รับคำบังคับนะคะตามกฎหมายเนี่ยก็จะระบุไว้ชัดเจนว่าพอเวลาที่เราได้รับคำบังคับแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยมีเหตุในการที่ไม่ไปศาลเราต้องบอกก่อนนะคะว่าต้องมีเหตุ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะดาวก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะที่ถามมาในเรื่องของการที่ไม่ไปศาลแล้วแพ้คดีว่าจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะเราต้องขอให้เพื่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับประเด็นคำถามที่ดาวพูดขึ้นต้นคลิปนะคะมันมีประเด็นนี้เนื่องจากมีผู้ใช้ user หนึ่งนะคะได้มีการทักเฟซมาถามทนายนะคะว่าเขาเนี่ยนะคะเป็นจำเลยในคดีบัตรเครดิตค่ะคราวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นหนี้บัตรเครดิตก็มองว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายฉันก็ไม่ไปศาลดีกว่าพอได้รับหมายนะคะตัวเองก็ไม่ไปศาลซะงั้นค่ะคราวนี้พอไม่ไปศาลมันก็จะมีผลที่ตามมาก็คือศาลก็จะพิพากษาตามคำฟ้องไปฝ่ายเดียวเขาขอมา 200,000 ศาลก็จะพิพากษาให้ถ้าส่วนมากก็ 200,000 เต็มค่ะไม่ได้ลดไม่ได้ย่อนไม่ได้น้อยลงไปเลยนะคะวันดีคืนดีค่ะก็มีหมายบังคับคดีมาที่บ้านพอมีหมายบังคับคดีมาที่บ้านเนี่ยแหละไอตอนนี้แหละค่ะที่จำเลยจะแบบตื่นเต้นเดือดเนื้อร้อนใจต้องหาผู้รู้ต้องติดต่อหากู้ยืมเงินมาเพราะเขาจะยึดบ้านตัวเองไงหนี้ 200,000 แต่บ้านตัวเอง3 ล้านทำยังไงได้บ้างล่ะคะดาวก็จะต้องแนะนำอย่างนี้เลยนะคะว่าการที่เราไม่ไปศาลเนาะมันก็จะเป็นผลเสียกับเราก็คือแบบที่ดาวบอกนั่นแหละคราวนี้พอคุณได้รับคำบังคับนะคะตามกฎหมายเนี่ยก็จะระบุไว้ชัดเจนว่าพอเวลาที่เราได้รับคำบังคับแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยมีเหตุในการที่ไม่ไปศาลเราต้องบอกก่อนนะคะว่าต้องมีเหตุไอ้กรณีที่ยกเมื่อกี้นะคะคือกรณีที่ได้รับหมายโดยชอบแต่ไม่ยอมไปเนี่ยกรณีแบบเนี้ยคือกฎหมายปิดปากคุณจะไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้เลยนะคะไม่สามารถที่จะไปขออะไรได้อีกเลยเพราะคุณได้รับหมายโดยชอบแต่ถ้าเป็นกรณีที่มีเหตุค่ะมีเหตุที่ว่ายกตัวอย่างเช่นวันที่เขาไปส่งหมายคุณอยู่ต่างประเทศคุณไม่รู้ว่าเขาฟ้องคุณแล้วเรียกคุณ 200,000 แบบนี้ค่ะคุณสามารถที่จะทำได้2วิธีการวิธีการที่1ก็คือขอพิจารณาคดีใหม่ค่ะคำว่าขอพิจารณาคดีใหม่เราก็จะอ้างเหตุละค่ะว่าเราไม่ได้รับหมายเพราะอะไรเราอยู่ต่างประเทศเราก็เลยไม่ได้ต่อสู้คดีโน่นนี่แล้วโอกาสที่เราจะชนะคดีก็มีด้วยเหตุอะไรศาลก็จะหยิบยกคดีนี้ขึ้นมาไต่สวนถึงเหตุว่าทำไมจะต้องให้พิจารณาคดีใหม่นะคะแล้วก็จะมีการต่อสู้คดีกันกับกรณีที่2ค่ะหากว่าคำพิพากษาเนี่ยนะคะมันยังไม่ถึงที่สุดยกตัวอย่างเช่น ตัดสินวันที่ 1 กันยายน มันก็จะถึงที่สุดประมาณวันที่ 1 ตุลาคม เราได้รับคำบังคับสักประมาณวันที่ 23 อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นวันที่คดียังไม่ถึงที่สุด เราสามารถอุทธรณ์คำพิพากษานั้นได้ค่ะ เราก็บอกว่าเราเป็นจำเลยในคดีนั้น อุทธรณ์คำพิพากษาเพราะว่ายอดมันสูงไปหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าโดยหลักแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้รับหมายเนี่ย ทางที่ดีที่สุดที่ทนายจะแนะนำก็คือให้ทนายความยื่นขอพิจารณาคดีใหม่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะให้ความรู้กับเพื่อนๆในเรื่องของกรณีที่ไม่ไปศาลแล้วได้รับคำพิพากษาให้ชำระหนี้จะต้องแก้ปัญหายังไงนะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ดาวก็ต้องขอให้เพื่อนนะคะ เช่นเคยเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว แล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel นะคะ ถ้าสงสัยสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้นะคะ แต่ถ้าอยากจะปรึกษาดาวเป็นการส่วนตัวเพื่อได้ความรู้ที่ชัดเจนมากขึ้น เพื่อนๆสามารถที่จะโทรนัดได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เพื่อขอเวลาปรึกษากับดาวนะคะ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะคะก็คือในแฟนเพจนะคะ สามารถ inbox เข้าไปที่แฟนเพจ Modern Law ได้ค่ะ ก็จะมีแอดมินนะคะ รอตอบคำถามเบื้องต้นในด้านกฎหมายให้กับเพื่อนๆอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ